เราอยู่กันหน้าที่ 56 นะครับ ข้อที่ 3 เป็นโจทย์ปัญหานะครับ แบบฝึกหัดนี้หัดในเรื่องของการทำโจทย์ปัญหาบวก แล้วก็โจทย์ปัญหาในเรื่องของการลบ เราจะต้องทำการตีความโจทย์นะครับ ว่าโจทย์ที่เราได้มาตรงนี้หรือโจทย์ของเราเนี่ยครับ แต่ละข้อนั้น ข้อไหนเป็นโจทย์ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการบวก หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการลบนะครับ อ่านแล้วก็ทำการตีความให้ได้ ฉะนั้นเริ่มกันที่โจทย์นะครับ โจทย์เขาจะให้ข้อมูลมาอย่างข้อที่ 3 นี้ให้ข้อมูลมาบอกว่าเกษตรกรขายข้าวได้กำไรครับ ได้กำไรอยู่ที่ 67,500 บาทนะครับ และข้อมูลอย่างที่2ครับเขาบอกว่าขายข้าวได้กำไรน้อยกว่าขายแตงโมนะครับ จะสังเกตว่ามีคำว่าน้อยกว่าอยู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้น ลักษณะของการขายครั้งนี้มีการขายอยู่2อย่างก็คือขายข้าว แล้วก็ขายแตงโมครับ ขายข้าวได้อยู่ที่ กำไรนะครับอยู่ที่ 67,500 แล้วก็ ขายข้าวตัวนี้นะครับ ค่าตัวนี้ ได้น้อยกว่าขายแตงโมครับ แสดงว่าขายแตงโมได้เยอะกว่า 67,500 บาท ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ได้เยอะกว่าเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าขายข้าวได้น้อยกว่า แสดงว่าขายแตงโมได้เยอะกว่านะ ขายแตงโมมันได้เยอะกว่าเท่ากับเท่านี้ครับ 14,890 ดังนั้น โจทย์ปัญหาของข้อนี้มันจะทำอะไรก็ต้องดูที่คำถามนะครับคำถามถามเอาไว้ว่า ขายแตงโมได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เกษตรกรขายแตงโมได้กำไรเท่าไหร่ ฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าขายแตงโมได้กำไรเท่าไหร่ นะครับ อันดับแรกเราโจทย์ของเราเรารู้แล้วครับว่าขายแตงโมได้มากกว่านะครับ เพราะขายข้าวได้น้อยกว่า นะครับ แตงโมก็ต้องได้มากกว่าครับ เรามีข้อมูลของการขายข้าว นะครับ ดังนั้น เราจะใช้ข้อมูลตัวนี้ตั้ง ตามด้วยครับ มากกว่าเท่าไหร่ครับ หรือว่าข้าวเนี่ยมันน้อยกว่าเท่าไหร่ แต่ว่ามันมากกว่าเท่าไหร่ครับ แตงโม มากกว่าอยู่ที่ 14,890 เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของการบวกครับ เราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ในลักษณะของการบวกเข้าไปก็คือ เราจะต้องเอา 67,500 ตั้ง แล้วก็บวกด้วยขายแตงโมที่ได้มากกว่าอยู่ที่ 14,890 นะครับ ดังนั้น ก็จะเอา 2 ตัวนี้มาบวกกันนะครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์สังเกตนะว่าโจทย์ให้มาบอกว่าน้อยกว่า แล้วทำไมพูดแต่คำว่ามากกว่ามากกว่า นะครับ ข้าวมันน้อยกว่านะครับ แต่แตงโม ถ้ากลับกันนะฮะ แตงโมก็ต้องมากกว่าขายข้าวถูกต้องไหม ข้าวน้อยกว่าแตงโมนะครับ ไปทางนี้ แตงโมก็ต้องมากกว่าข้าวนะครับ ฉะนั้นเมื่อเขาถามแตงโมนะครับ เขาขายแตงโมก็ต้องได้มากกว่าขายข้าวนะ ก็ต้องเอาตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกันนะครับ ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้ตามนี้ครับ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วลำดับถัดมาก็คือแสดงวิธีทำนะครับ วิธีทำก็คือเอาข้อมูลในโจทย์มาใส่ครับ ข้อมูลในโจทย์มีอยู่2ส่วนครับ ก็คือส่วนที่บอกว่าขายข้าวได้กำไรกี่บาท และอีกส่วนหนึ่งก็คือขายข้าวได้กำไรน้อยกว่าแตงโมกี่บาท นะครับสองส่วนนี้จะถูกนำมาเขียนไว้ในวิธีทำครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะทำการหาอะไรครับ ในบรรทัดต่อมา หาสิ่งที่โจทย์ถามครับ แตงโมเนี่ยขายได้กำไรเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นเราจะทำการบอกไปนะครับว่าเราจะทำการหากำไรของแตงโมนะครับ ของการขายแตงโมนะครับ วิธีการหาก็คือเอา 67,500 บวกด้วย 14,890 นะครับ ได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ครับ 82,390 บาทนั่นเองครับ เราเขียนมาในบรรทัดที่ 3 ของวิธีทำนะครับ ได้ตามนี้ แล้วนำไปสรุปครับคำตอบที่เราหาได้ครับ เอาไปเขียนครับ เกษตรกรขายแตงโมได้กำไรครับ 82,390 บาท เขียนตรงนี้ครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ สรุปเขียนเป็นเลขไทยนะ มาดูข้อที่ 4 ต่อครับ ข้อที่ 4 ก็ยังเป็นโจทย์อยู่ สิ่งที่เราต้องทำการอ่านนะครับ เพื่อทำการตีความโจทย์ก็คือโจทย์มันให้ทำการบวกหรือลบนะครับ ดูก่อนว่ามีข้อมูลอะไรบ้างและถามอะไรนะครับ ข้อมูลที่โจทย์ให้มาก็คือเขาไปทำการสำรวจจำนวนสุนัขและแมวครับ ในจังหวัดนนทบุรีพบว่านะครับ พบว่ามีสุนัข 86,057 ตัวครับ นี่คือข้อมูลส่วนที่ 1 นะครับ มีสุนัข 86,057 ตัว อันที่ยาวๆข้างนี้ก็คือเป็นการบอกว่าตัวเลขคืออะไรนะ บอกว่าตัวเลขคืออะไร นะครับ บอกว่าตัวเลขเป็นการสำรวจสุนัขและแมวนั่นเองครับ ดังนั้นข้อมูลมีอยู่ว่าสุนัข มี 86,057 ตัว ข้อมูลอย่างที่2นะครับ ข้อมูลอย่างที่2ครับ มีแมวน้อยกว่าสุนัขครับ มีแมวน้อยกว่าสุนัขอยู่ 54,675 ตัว ดูคำถามนะครับ คำถามถามว่าสำรวจพบแมวกี่ตัวครับ รู้อะไรครับ รู้ในส่วนของจำนวนสุนัขครับ และรู้ว่ามีแมวน้อยกว่าสุนัขครับ แสดงว่าแมวจะต้องน้อยกว่านี้นะ จะต้องน้อยกว่าสุนัข คิดออกมาแล้วจะต้องน้อยกว่า เท่าไหร่ครับ 86,057 ตัวนะครับ เพราะเขาถามแมวนะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นโจทย์ปัญหานี้คืออะไรครับ เราก็ต้องเอาสุนัขตั้งครับ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแมวน้อยกว่าสุนัข เอาสุนัขตั้งครับ แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่มันน้อยกว่ากันนะครับ ฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้คือการลบครับ ดังนั้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์จึงเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการลบเอาจำนวนสุนัขตั้ง ลบด้วยส่วนที่บอกว่าแมวมันน้อยกว่าสุนัขนะครับ เราจะได้จำนวนที่ลดลงถูกไหม ตัวเลขตัวนั้นแหละคือจำนวนของแมวที่เขาสำรวจพบนะครับ ก็ได้ 86,057 นะครับ ลบด้วย 54,675 นะครับ เท่ากับสี่เหลี่ยมครับ วิธีทำเราก็เอาข้อมูลมาใส่นะครับ ข้อมูลอันดับแรกก็ที่ระบายเอาไว้นะฮะ ในส่วนแรกก็คือข้อมูลของสุนัขครับ มี 86,057 ตัวนะครับ ข้อมูลส่วนที่ 2 ก็คือมีแมวครับ น้อยกว่าสุนัขอยู่ 54,675 ตัวครับ 2 ส่วนนี้เอามาเป็นข้อมูลตั้งเอาไว้นะครับ จากนั้นเราก็บอกเขาไปนะครับ วิธีทำลำดับที่ 3 ก็คือเราได้ข้อมูล 2 ส่วนมาแล้ว ลำดับที่ 3 ก็คือการหาดูนะครับว่าแมวที่สำรวจพบมีทั้งหมดกี่ตัว ก็คืออะไรครับ เรารู้แล้วว่าแมวน้อยกว่าสุนัขใช่ไหม เรารู้ว่าสุนัขมีเท่ากับเท่านี้ เรารู้ว่าน้อยกว่าเท่านี้ ก็คือการลบครับ เอา 86,057 ตั้งลบด้วย 54,675 นะครับ ตามประโยชน์สัญลักษณ์นะครับ และคำนวณหาคำตอบจะรู้จำนวนตัวนะครับ ของแมวที่สำรวจพบครับ ที่บรรทัดนี้ก็เลยออกมาแบบนี้ครับ เราสำรวจพบว่าแมวมีเท่ากับ 31,382 ตัวนะครับ เอา 31,382 ตัวมาตอบคำถามนะครับ เรามาสรุปคำตอบอีกทีก็จะได้ตามนี้ครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้านี้และข้อที่ 4 ครับ